สวัสดีครับพบกับผมช่อง khadeaw Channel นะครับ มาพูดคุยหลังเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะ ก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่อาร์เซนอลนะครับ บุกไปเยือนเชลซี แล้วก็จบสกอร์มิตรภาพ สอง ประตูต่อ สอง นะ <laughs> ถึงจะจบ สองสอง แต่ก็ต้องใช้คำว่าดีแล้ว ดีแล้วที่เสมอนะเออเพราะว่าวันนี้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานกันหลายคนเลยสำหรับนักเตะอาร์เซนอลนะครับ เสมอมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆแล้วนะครับ ไปดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนนะ ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีนะครับ ก็ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูเป็นซานเชสนะ แบ็กซ้ายขวาเป็นคูคูเรย่าแล้วก็กุสโตนะครับ คู่เซนเตอร์ใช้เป็นรีวายโควิลแล้วก็จับคู่กับเทียโกซิลวานะครับ แดนกลางใช้เป็นเฟอร์นันเดสจับคู่กับอ่ามอยเซสไคเซโดนะ แนวรุกก็ใช้เป็นมูดิก กาเลเกอร์ แล้วก็สเตอร์ลิงนะครับ หน้าเป้าเป็นโคพาเมอร์นะ นัดนี้ก็เชลซีไม่ได้ใช้กองหน้าอาชีพเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลก็ประตูเป็นดาวิดลายานะครับ แบ็กโฟใช้เป็นชินเชนโก เบนไวท์ วิลเลียมซาลิบา แล้วก็กาเบรียลมากาเยนนะ แดนกลางใช้เป็นดีแคนไลท์ จอร์จินโย มาตินโอเดกาดแดนหน้าสามคนก็ใช้เป็นมาติเนลี่ เจสุสซากานะ ต้องบอกงี้ เริ่มเกมมาเป็นฝั่งเชลซีเลย เป็นเชลซีเลยที่สามารถครองเกมได้มากกว่า มีโอกาสจบ มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย ที่มันดูดีแล้วก็ได้เสียวได้น้ำได้เนื้อกว่าฝั่งอาร์เซนอลเยอะเลย จนมาได้จุดโทษนาทีประมาณ เช็คก่อน นาทีสิบห้า ก็เป็นจังหวะโหม่งของมูดิก แล้วก็เป็นไปโดนมือของวิลเลียมซาลิบานะฮะ ลูกเนี้ยเคลียร์นะ ในความคิดของแฟนอาร์เซนอลคือเคลียร์ เคลียร์เลย เคลียร์ในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่า โอเคแหละ การขึ้น ถ้าเกิดเรากระโดด เรากางแขนขึ้นแบบนั้นน่ะ มันก็ มันก็เป็นแบบปกติใช่ไหม แต่ด้วยความที่ว่าพอโหม่งแล้วอะบอลไปโดนมือแล้วบอลน่ะ ผมดูวิถีแล้วอะ ถ้าไม่มีมือของซาลิบา ยังไงลูกนี้ก็เข้ากรอบในความคิดของเด็กอาร์เซนอลที่นั่งเชียร์นะ เพราะงั้นลูกเนี้ยผมเคลียร์ เคลียร์เลย ไม่มีประเด็นเลยว่าเป่าง่ายเป่าอะไร เคลียร์ลูกนี้จุดโทษแน่นอน อืม ถ้าไม่ได้อะสิ จะเป็นข้อคอรหามากกว่า ก็พอได้จุดโทษลูกนี้ครับ แล้วก็เป็นโคพาเมอร์นะ ยิงเข้าไปก็นำหนึ่งศูนย์ แล้วก็ต้องบอกว่าแทนที่พอโดนนำแล้ว อาร์เซนอลจะตื่น กลายเป็นว่าโดนเชลซีน่ะมีความมั่นใจมากกว่า แล้วบุกกระหน่ำใส่มากกว่า ก็นาทีสี่สิบแปด นาทีสี่สิบแปด มูดิก ได้ยิง ลูกเนี้ยจะบอกว่าเป็นความผิดพลาดของ ของลาย่าไหม ผมว่าลาย่าต้องมีส่วนรับผิดชอบนะ อันเนี้ยน่าเห็นใจ น่าเห็นใจเพราะว่าถ้าจะบอกว่าลาย่าผิดไหม ก็ผิด แต่ว่าจะบอกว่าลูกเนี้ยไม่ให้เครดิตมูดิกเลยก็ไม่ได้ เพราะมันแบบมันยิงสวยอ่ะ มันยิงสวยมีอีกมุมนึง เนี่ย คือจะโทษว่าลาย่าออกมาแล้วกลับไม่ทัน หรือว่าจะแบบ เออ เช็คพลาดหรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่ แต่ว่าลูกเนี้ยอย่าลืมให้เครดิตมูดิก มูดิกมันยิงสวยจริง ต้องยอม ทีเนี้ยพอนำ สองศูนย์ ก็จบครึ่งแรกไป ไม่ได้มีอะไร ครึ่งหลังฮะ ก็พอเปิดเกมมา มันเหมือนกับอาร์เซนอลจะดีขึ้นจึงนึง จึงนึง จนนาที เจ็ดสิบเจ็ด ต้องบอกงี้ เจ็ดสิบเจ็ด เป็นลูก ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของซานเชส ซานเชสประตูของฝั่งเชลซีที่เหมือนกับจ่ายบอลพลาดแล้วเป็น อ่า เป็นดีแคนไลท์ที่ดักได้ อืม แล้วก็วิ่งขึ้นมายิงก็เป็นประตูจุดประกายความหวังให้ ก็ตามมาเป็น สองหนึ่ง จากนั้นก็เป็นตัวสำรอง super sub อย่าง อ่า แลนโดทอสซา วิ่ง tap in เข้าไปได้ก็จบเกม สองสอง นะครับ ต้องบอกงี้ มันมีสิ่งที่ผมอยากจะบ่นเยอะพอสมควรเลยสำหรับเกมเกมนี้ อยากจะบ่นเรื่องอะไร หนึ่งเลย เล่นต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะมากๆ เยอะมากๆ อันนี้ผมพูดในฐานะที่เป็นแฟนบอลนะฮะ ไม่ต้องไล่ผมมาเป็นโค้ช ไม่ต้องด่าผมว่าเป็นกูรู เป็นนักวิเคราะห์ ผมไม่เคยอยากจะเป็น ผมเป็นแค่แฟนบอลคนหนึ่งที่ดูอาร์เซนอลมาตลอด นัดเนี้ยต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าจะให้แบบเจาะจงเนี่ย ผมไม่เจาะจงอยู่แล้ว วันเนี้ยทั้งทีมเล่นต่ำกว่ามาตรฐาน ถ้าจะเอาคนที่ดูได้หน่อย ก็คงเป็นดีแคนไลท์ที่เล่นได้แบบ โอเคแหละ เกือบจะถึงมาตรฐานที่ตัวเองเคยทำได้ปกติ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานทั้งทีมอยู่ดี ต่ำกว่ามาตรฐานไม่พอ สติและสมาธิ ชอบหลุดออกจากเกมตลอด ในช่วงที่แบบ โดนเชลซีกดใส่ โดนอะไรอย่างเงี้ย คือสมาธิเตลิดตลอด จับบอลยาวบ้าง จับบอลห่างตัวบ้าง จ่ายบอลขาดขาดเกินเกินกันเยอะ วันเนี้ยเท่าที่ผมดูอะแดนกลางอะช้า ช้ากว่าฝั่งเชลซีเยอะมากๆ ช้าเลย ช้าในชนิดที่ว่า ก็เชลซีก็นักเตะก็วันนี้เล่นดี ต้องชมเชลซีด้วย ต้องให้เครดิตเชลซีด้วย คือ press เร็ว เข้าบอลเร็ว เข้าอะไรเร็ว แล้วกองกลางเราเป็นจอร์จินโญ่ ซึ่ง ก็ อายุเริ่มเยอะเนาะเราไม่ให้เป็นแพะอยู่แล้วไม่ให้แพะเราไม่โทษใครเป็นแพะ แต่ด้วยความที่ว่า พอเป็นบอล speed อะจอร์จินโญ่ เหมาะกับการเป็น sub มากกว่าเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงต้องพูดอย่างนี้ แล้วก็จะมีคนบอกผมประมาณว่านัดที่เจอซิตี้จอร์จินโญ่เนี่ยแหละที่คุมแดนกลาง ชมนัดต่อนัดครับเพราะว่าคนที่เล่นเก่งเล่นดีนัดที่แล้วไม่ได้แปลว่านัดนี้จะเล่นดีต้องเข้าใจแบบนี้ <sighs> เหนื่อยนะ เหนื่อยนะนั่งดูนั่งดูแบบ อาร์เซนอลเนี่ยผมนั่งดูจบเก้าสิบนาทีเนี่ยต้องบอกงี้ อาร์เซนอลนะมีความกระหายชัยชนะ น้อยกว่าเชลซี น้อยกว่าเชลซีเยอะ มากๆทำไมถึงบอกว่าน้อยกว่าเชลซีเยอะมากๆ ต้องบอกแบบนี้ว่า ความกระหายในชัยชนะทุกทีมมันมีอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้หรอกว่าทีมนึงมาลงเล่นเพื่อที่จะไม่ได้หวังชนะเป็นไปไม่ได้ทุกทีมหวังชัยชนะ แต่ความกระหายในชัยชนะมากหรือน้อยอ่ะ เออมันมัน มันคือตัวบอก เออว่าทีมของคุณอ่ะกระหายชัยชนะมากเท่าไหร่ อาร์เซนอลก็กระหายชัยชนะนัดเนี้ย แต่เท่าที่ผมดูอ่ะ ความกระหายสู้เชลซีไม่ได้เลย ตั้งแต่นาทีที่หนึ่งจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบกว่าๆผมยังพูดกับเพื่อนเลยว่า แม่งมาเล่นมาเล่นดีนาทีแบบเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดอย่างเงี้ย เพิ่งจะมากระหายมากกว่าฝั่งเชลซีคือหลังนาทีเจ็ดสิบกว่าๆไปแล้วอ่ะ เข้าใจปะ เท่าที่ผมดูนะมีอันนึงที่การันตีความรู้สึกของผมได้เลยว่าเชลซีกระหายกว่า ก็คือมีช่วงที่เชลซีนำเราก่อน สองศูนย์ หลังจากมูดิกยิงแล้วก็น่าจะนาทีหกสิบกว่าๆ เปลี่ยนมูดิกออกส่งนิโคลัสแจ็กสันมา นิโคลัสแจ็กสันลงมา ผมจะไม่พูดต่อนะว่าลงมาแล้วเกมดีขึ้นหรือแย่ลงของฝั่งเชลซีแต่ พอร์ตอะ พอร์ตอะเขาไม่ได้มองว่า สองศูนย์ แล้วจบ เขาก็หายมากกว่านั้น ส่งเอาปีกออกและเอากองหน้าลงอ่ะเข้าใจปะ มันแสดงออกในความรู้สึกเท่าที่ผมนั่งดูในเกมอ่ะคือแบบมันจะเอาเพิ่มแน่ๆ คือมันจะเอาเพิ่มแน่ๆนั่นแหละคือความรู้สึกที่ผม รู้สึกเลย อันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากจะบ่น คือ มัน วันนี้โอเดกาดจากคนที่ เขาเรียกว่าเรตติ้งอะ เรตติ้งสูง แทบจะทุกเกม ถึงเกมที่แพ้ ก็ยังเล่นแบบโดดเด่นได้วันนี้ก็เงียบ ใน WhoScored ให้ซาก้าเป็นอ่า man of the match แต่วันนี้ซาก้าก็โดน คูคูเรย่าเก็บพอสมควรเลยนะ มาติเนลลี่วันนี้ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ เจซุสจากคนที่เคยพักบอลดี ครองบอลไว้กับตัวได้สักพักก่อนจะจ่ายให้เพื่อนไปต่อวันนี้ก็เงียบ เบนไว้จากคนที่นิ่ง นิ่งแล้วมีคาร์ด วันนี้ก็หล่น จ่ายเสียใจอะไรบ่อย แผงหลังวันนี้ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมดูอ่ะ อันนี้เอาสถิติออกก่อนนะอันไหนพวก หกจุดสาม ห้าจุดเก้า เจ็ดจุดศูนย์ ห้าจุดหก อะไรเงี้ยเอาออกก่อนเลย เล่นดีสุดวันนี้ที่พอดูได้คือมากาเยส วันนี้ซาลิบาก็ ถ้านับลูกที่เสียจุดโทษ ก็ไม่ได้แย่มาก แต่เราเคยเห็นซาลิบาที่ คงมาตรฐานในวันที่ทีมแย่ ได้อยู่ตลอดเรื่อยๆวันนี้ไม่ดี สำหรับลาย่าเนี่ย วันนี้ผมให้สอบตกเลย อันนี้ผมให้สอบตกจริงๆวันนี้ลาย่าผมให้สอบตก สอบตกไปเลย เพราะว่า วันนี้ความผิดพลาดลาย่าเยอะมาก เยอะจริงๆมีลูกอ่าถ้าเกิดนับลูกที่โดนมูดิกยิงสวยๆลูกนั้นน่ะออกไปอ่ะ มันมีอีกลูกนึงที่เสียความมั่นใจแล้วจ่ายพลาดแล้วเป็นโคพาเมอร์ ฉกไปได้เว้ย โชคดีที่ลูกนั้นน่ะแก้ตัวได้แล้วลองคิดภาพดูถ้าเกิดลูกนั้นน่ะ โคพาเมอร์มันยิงแล้วเข้าไปเป็น สามศูนย์ น่ะ เราจะกลับมายังไง นั่นน่ะประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเลย อันเนี้ยน่าสนใจอย่างนึงก็คือว่า นัดต่อไปที่เราจะได้เล่นเนี่ยเราจะได้ไป ออกไปเยือนซีบีย่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เท่าที่ผมคิดนะอาร์เตต้าน่าจะให้แรมเดลอะลงในเกมนั้น แล้วถ้าเกิดแรมเดลอะโชว์ฟอร์มได้ดี ไม่มีความผิดพลาดเลยในเกมนั้นน่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า นัดที่เราจะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์นัดต่อไปของพรีเมียร์ลีกอ่ะ เออใครจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอันนั้นน่ะน่าสนใจ แต่ในความ ในความ ต่ำมาตรฐานของเราวันเนี้ย ก็ต้องชมดีแคนไลท์อยู่เหมือนเดิมว่ะ ก็ต้องชมดีแคนไลท์เหมือนเดิม คนเดียวที่วันนี้รู้สึกว่าแดนกลางอ่ะทำให้เรารู้สึกว่า ยังไม่เป็นรองเชลซีถึงขั้นที่แบบว่าเป็นรองจริงๆแบบเห็นภาพเลยอ่ะ คือดีแคนไลท์ วันเนี้ย โอเดกาด กับจอร์จินโญ่อ่ะต่ำกว่ามาตรฐานในขั้นในชนิดที่ว่าแบบ เห็นภาพชัดอ่ะ คือแทบจะไม่เห็นโอเดการ์ดเลยในเกม เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า วันนี้นะณวันนี้ ก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่เรายังแบบไว้ใจได้ อืม แล้วก็ลูกที่ยิงให้เราตามมาเป็น สองหนึ่งอ่ะ ถ้าลูกนั้นไม่มีลูกนั้นจริงๆอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาสู้ได้ไหมเออ แล้วก็ลูกที่ยิงก็สวยนะ ผม ผมไม่มีลิขสิทธิ์ในการเปิดลูกนั้นให้ดู แต่ว่าลองเข้า ทวิตเตอร์ แล้วไปแบบ search ดีแคนไลท์อ่ะ มันจะมีแบบภาพจากมุมหลังหลังประตูอ่ะ ที่ดีแคนไลท์ยิงแล้วมันโค้งแบบสวยลูกนี้ยิงสวย สวยเลย พูดถึงดีแคนไลท์แล้วอีกคนที่สำคัญมากๆ เลนโดทอสซา ทอสซาเนี่ยเป็น super sub ที่ผมดูทุกครั้งอ่ะอึดอัดในใจ ผมจะพูดกับเพื่อนแล้วก็พูดกับทุกคนที่ดูอาร์เซนอลตลอดเลยว่าทำไมทอสซาดีไม่พอที่จะอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เตต้าสักที ผมมองว่าอ่ะแทนตำแหน่งของไคฮาแวร์ตแดนกลางอ่ะแทนได้ แทนมาร์ติเนลลี่แทนได้ บางทีแทนเจซุสก็แทนได้ แทนอ่าโอเดกาดบางเกมก็แทนได้ ไม่ได้บอกว่าคนที่แทนได้เนี่ยเล่นไม่ดีนะ แต่ว่าเขาเรียกว่าไงคุณภาพของเขาอ่ะมันดีพอจะเล่นแทนตำแหน่งคนพวกนี้ได้ แต่พอมาดูแบบย้อนกลับไปดูทุกเกมที่ทอสซาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอ่ะทุกเกมเลยนะ ไม่ใช่ว่าทอสซาดีไม่พอนะ แต่ทุกครั้งที่ทอสซาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอ่ะมันมักจะทอสซามักจะทำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> มันเป็นเรื่องที่เจ็บแต่จริง ทอสซามักจะทำเป็นอะไรไม่ค่อยจะได้ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสังเกตเลยทอสซาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอด แต่มักจะทำอะไรไม่ค่อยได้ ต่างจากลงมาเป็น super sub ในคอมมูนิตี้ชิลด์ก็ยิงตีเสมอได้ มีเกมไหนแหละยิงตีเสมอก่อนที่จะแบบกลับมาชนะได้อะไรอย่างเงี้ย ทอสซาเป็น super sub จริงๆ มันเจ็บนะที่แบบไม่ได้เห็นทอสซาลงสตาร์ทเป็นตัวจริงอ่ะมันมันเจ็บแต่ว่ามันก็เป็นความจริงอ่ะที่ทอสซาออกสตาร์ทเป็นแบบตัวสำรองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันดีกว่า เวลาลงมาอย่างเงี้ยเวลาทำอะไรชอบไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอด อย่างวันนี้ก็ยิงอ่าเขาเรียกว่าไง วิ่งไป tap in น่ะจังหวะนั้นน่ะคืออยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ แล้วบางทีก็แบบว่าจะจ่ายจะเปิดหรือจะอะไรเนี่ย เวลาลงมาเป็นสำรองอ่ะมักจะคิดถูกอยู่บ่อยๆ ใช้คำนี้ดีกว่า มันเป็นเรื่องที่เจ็บ แต่มันจริง ผมอยากเห็นทอสซาเป็นตัวจริงนะแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นความจริงเลยคือแบบ super sub อะ ดีกว่าตัวจริงสำหรับทอสซานะอืม ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ทอสซาจะ มีความสุขกับ super sub หรือเปล่าแต่ มันเป็นความจริงอะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับเกมที่ออกไปเสมอกับ เชลซี ต้องบอกแบบนี้เสมอเชลซีในตอนที่เชลซีตอนนี้กำลังดีมากๆอ่ะ ไม่เสียหาย ไม่เสียหายเลยทั้งๆที่เกมนี้เรามีสิทธิ์แพ้เยอะมากๆผมยังคิดเลยว่าลูกที่แบบลายอ่าลาย่าพลาดอ่ะแล้ว ถ้าลูกนั้นอ่ะพาเมอร์ยิง สามศูนย์ ได้อ่ะ เราจะเป็นยังไง <laughs> เข้าใจไหม วันนี้เรามีโอกาสแพ้มากๆแล้วก็ต้องยอมรับใจ แฟนอ่า เหล่านักเตะอาร์เซนอลที่ ไม่ยอมแพ้ แล้วก็สู้จนแบบจบเกมได้เออต้องพูดอย่างนี้ ใน ในฮูสกอร์แล้วก็ทางหลายๆเพจให้ซาก้าเป็น เอ็ม วี พี นะวันเนี้ยผมให้ดีแคนไลท์ ดีแคนไลท์เลย วันเนี้ยหยุดยากมากๆแล้วต้องบอกนะเชลซีอ่ะแดนกลางเป็นบูโน่อ่าไม่ใช่บูโน่สิ เป็นอ่า เอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่กับไกเซโดอ่ะ แม่งยิ่งเล่นยิ่งดี พูดงี้ไปเลยยิ่งเล่นยิ่งดี แต่ แดนกลางอีกคนนึงอ่ะกลางลูกอ่ะเป็นกาเลเกอร์ไม่ได้บอกกาเลเกอร์ไม่ดีนะ แต่ลองคิดภาพดูว่า ถ้าตำแหน่ง playmaker กลางรุกคนเนี้ย เป็นเอ็นคุณคูหรือเป็น playmaker เก่งๆสักคนน่ะ เชลซีแม่งจะโคตรน่ากลัวเลย จริงเอ็นคุณคูกลับมาแล้วชุดนี้จูนกันติดนะ กลางกลางสองคนเป็นเอนโซไคเซโด ปีกซ้ายขวาเป็นมูดิก เป็นสเตอร์ลิงเงี้ยอืม แต่ว่าพาเมอร์ก็เล่น เล่นปีกซ้ายได้นะเอ้ปีกขวาได้นะน่ากลัวเหมือนกัน เชลซีตอนเนี้ยถ้าจูนติดแล้วรักษาฟอร์มได้อย่างนี้ไปเลยนะ เหี้ยโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวพูดเลย ก็นั่นแหละครับประมาณนี้ ก็ วันนี้ไม่ต้องไปเสียดาย ที่เราเสมอ เราเสมอได้อะ ดีแล้ว กับรูปเกมที่ เราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างเงี้ย ดีแล้วดีเลยดีเลย ไม่ต้องไปซีเรียส วันนี้ฮาร์วาร์ดก็เล่นดีนะฮาร์วาร์ดลงมาเล่นดีพักบอลได้ อ่า จ่ายบอลได้อะไรได้ดูดีเลย ผมยังรู้สึกว่าไคฮาร์วาร์ดอะ เล่นเป็น เล่นเป็นหน้าต่ำหรือหน้าเป้าอะ ดีกว่าเป็นกองกลางจริงๆนะในความคิด ส่วน เอ็น เค เทีย ลงมาก็ นั่นแหละครับ <laughs> เออจบคลิปดีกว่า ถ้าพูดต่อไปเรื่อง เอ็น เค ที วันนี้ หงุดหงิดแน่นอน ประมาณนี้ฮะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดหลังเกมอีกบ่อยๆ แล้วกัน ถ้าเกิด เออมีคำพูดไหนไม่ถูกใจผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม โล่ง